สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เวลาบินเนี่ยเวลามาสแกนเนี่ยมันจะเจอถ้าเป็น dji นะครับจะเจอเลยว่าเป็นโดรนรุ่นไหนตรงรุ่นเป๊ะเลยครับ แล้วมี serial number ด้วยนะครับแล้วนอกเหนือจาก serial number เนี่ยมัน
นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอที่เป็นรีโมทคอนโทรลของโดรน locator ระบุว่า โดรน locator คือตัวอย่างเครื่องมือหาค่าตำแหน่งโดรน และผู้ที่บังคับอยู่เป็นโดรนจีนยี่ห้อ dji จะแสดงผลขึ้นมาให้เห็นหมด และอันตรายมากกับทหารผู้ใช้รีโมทคอนโทรลบังคับโดรนจีนอยู่ หากฝั่งตรงข้ามมีอุปกรณ์นี้ซึ่งกัมพูชามีอุปกรณ์แบบนี้ด้วยเหตุผลนี้แม่ทัพภาค 2 จึงแจ้งผมว่าต้องการโดรนที่ผลิตโดยคนไทยที่ต้องหลบการตรวจจับอุปกรณ์ประเภทนี้ได้ จึงเรียนมาเพื่อทราบและด้วยความปรารถนาดี ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์
ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวพทรตอนนี้ผมมีโดรน dji อยู่2ตัวที่บินอยู่ข้างบนนะครับเวลาบินเนี่ยเวลามาสแกนเนี่ยมันจะเจอถ้าเป็น dji นะครับจะเจอเลยว่าเป็นโดรนรุ่นไหนตรงรุ่นเป๊ะเลยครับ แล้วมี serial number ด้วยนะครับแล้วนอกเหนือจาก serial number เนี่ยมันจะให้ดูด้วยว่าโดรนอยู่ตรงไหนรีโมทอยู่ตรงไหน เนี่ยถ้าใช้เป็น dji นะมันเห็นหมดเลยมันไม่ได้เห็นแค่ว่าโดรนรุ่นไหนบินความเร็วอยู่ที่ไหนมันรู้เลยว่ารีโมทอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีโดรน locator แบบนี้อยู่กับตัวเปิดขึ้นมานะครับมันจะเห็นหมดเลยว่า คนควบคุมคนบินอยู่ที่ไหนโดรนอยู่ที่ไหน โดรนรุ่นอะไร นะครับโดรนรุ่นอะไรถึงขั้น serial number มันรู้หมดเลยครับตอนนี้มีโดรนอยู่2เครื่อง บินอยู่บนอากาศแล้วก็มีคน2คนกำลังควบคุมอยู่เห็นไหมครับ มันรู้หมดเลยโดรนอยู่ที่ไหนแล้วก็ ผู้ควบคุมอยู่ที่ไหน มันรู้หมดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นๆอีกเดี๋ยวค่อยว่า โอเคครับลักษณะการทำงานเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับโดรนเจอเนี่ยตัวโดรนเนี่ยมันปกติโดรน dji มันจะคุยกับคู่มันอยู่แล้วคือตัวรีโมทคอนโทรลเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตัวโดรนเนี่ยมันบอกว่ารีโมทอยู่ที่ไหนเนี่ยเวลาเราดักจับการแพร่คลื่นของโดรนได้เนี่ยโดรนมันก็จะส่งมาแล้วไอ้ตัวนี้แอบจับได้ว่ารีโมทหรือผู้ควบคุมของมันอยู่ที่ไหน แล้วนอกเหนือจาก เวลาเราเห็นว่าอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยมันจะเห็นเส้นทางการบินทั้งหมดเลยว่าไอ้โดรนลำนี้ มันไปบินเส้นทางไหนมาบ้าง บินที่ไหนมาบ้างนะครับแล้วถ้าดูเนี่ยมันจะดูเป็นรายละเอียดของโดรนแต่ละตัวมันรู้ความถี่รู้อะไรหมดเลย นะครับผมกดลำนี้ detail เห็นไหมครับ
รู้ถึงความเร็วระยะทางความสูง
มันจะมี ใช่ ขณะนี้อยู่ระยะทางห่างจากเราเท่าไหร่บินที่ความสูงเท่าไหร่เห็นไหมครับมีความเร็วมีความสูง โดรน รู้หมดเลยครับ